กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกลับมาพบกับ Two Noob Overwatch Center Point นะครับแอบวันนี้เราก็มีข่าวดีให้ชาว Support แล้วนะครับว่า ในซีซั่นที่ สอง ระบบ เอ็ม เอ็ม อาร์ จะสนับสนุน Support มากขึ้นอ่าทุกคนจะงงว่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่าถ้าใครยังไม่มีความรู้หรือใครที่ไม่ค่อยได้เล่น Support แล้วมีพบปัญหานี้ก็จะงงนะฮะ เราขออธิบายก่อน ปัญหาก็คือ Support เนี่ยจะได้แต้ม เอ็ม เอ็ม อาร์ เนี่ย rank น้อยกว่า ดี พี เอส หรือ Damage Dealer อย่างเช่นพวกที่เล่น McCree Tracer อะไรอย่างงี้พวกที่โจมตีอย่างเงี้ยครับก็หลายคนก็เริ่มบ่นอ่ะบอร์ดฟังเองก็บ่นว่าเนี่ยไปค้นพบว่าพวกโปรเนี่ยเขาจะเล่นกันเป็นทีมนะฮะพี่ก็เข้าคิวกับเพื่อน ปรากฏว่าคนที่เล่น Support เนี่ยก็จะได้ขึ้น rank เอ็ม เอ็ม อาร์ เนี่ยน้อยกว่าตัวคนที่เล่นแบบพวก McCree อะไรอย่างงี้ คนก็บ่นว่าเฮ้ยการวัด เอ็ม เอ็ม อาร์ เนี่ย มันไม่ยุติธรรมหรือเปล่า หรือมันไม่เหมาะสำหรับ Support หรือเปล่านะครับ ก็คือแทงไม่มีปัญหานี้มีเฉพาะตัว sup อ่ะอย่างตัว sup ที่เป็นพวก killer Lucio Mercy ครับ คนก็เลยโพสต์กันใหญ่เลยโพสต์ในเว็บบอร์ดอ่ะมันก็เหมือนแบบ มันก็ไม่มีข้อมูลที่แน่นอนไง ก็คือไปดูแค่แบบ Overwatch Master แล้วก็แบบคิดเอาอะไรอย่างนี้ คนก็มาโพสต์กันว่าเฮ้ยมีปัญหาอย่างเงี้ยคนทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยเจฟก็ต้องออกมาพูดนะครับบอกว่าเฮ้ยเราขอดูก่อนนะ เรายังไม่แน่ใจขอเอาข้อมูลออกมาดูก่อนอ่าพอเขาบอกอย่างนั้นปุ๊บสองสามวันผ่านมาอ่าเจฟก็มาบอกนะครับ ค้นพบแล้วนะครับว่ามีปัญหาจริงๆ ซึ่งเขาจะปรับให้ Support ได้แต้ม เอ็ม เอ็ม อาร์ ให้เท่ากับตัวอื่น ก็มาดูข้อมูลกันก่อนก็คือ บอกว่าดูข้อมูลจากซีซั่นหนึ่งแล้ว ตัวที่ไม่มีปัญหานะ อันนี้คือไม่มีปัญหาย้ำก่อนนะฮะก็คือ Zenyatta แล้วก็ Ana คือ สองตัวนี้ ปกติก็คือเล่นแล้วก็เท่ากับตัวอื่นเท่ากับคนอื่นนั่นแหละ แต่ตัวที่มีปัญหาจริงๆ ก็คือ Mercy กับ Lucio นะฮะ Mercy ก็อาจจะแบบฆ่าน้อยเกินไปใช่ไหมเพราะมันต้องคอย heal เพื่อนอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ ชุบน้อยอะไรอย่างนี้ Lucio ฆ่าน้อย แล้วถ้าเราเล่นกับทีมเทพอย่างเงี้ย Mercy กับ Lucio ก็จะมีปัญหาว่าเพื่อนเก่งมากทำให้เรา kill ได้น้อยลงอ่ะ นี่ก็คือเป็นปัญหา ที่ทุกคนคิด แต่ว่าเขาก็ Blizzard ก็ไม่บอกอยู่ดีว่าเฮ้ยปัญหาไหนที่ทำให้มันน้อย แต่ก็พบว่าคนที่เล่น Mercy กับ Lucio เนี่ยจะได้ เอ็ม เอ็ม อาร์ น้อยกว่าเพื่อนในกลุ่มอ่ะแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าแก้แล้วในซีซั่นที่สองอ่ะปรับ rank ให้มันดีขึ้น แล้วนอกจากนี้นอกจากดู support แล้วเขายังไปดูตัวอื่นด้วยเพราะผมพบว่ามีบางตัวที่โดดเด่นเกินคนอื่นอ่ะแบบว่าได้เปรียบคนอื่น แล้วตัวที่เสียเปรียบก็มี Mercy Lucio อย่างที่พูดไป แล้วก็ตัว Defense อย่าง Junkrat ก็คือจังคนที่เล่น Junkrat ในซีซั่นหนึ่งเนี่ยก็จะเสียเปรียบอื่นนะฮะ เพราะฉะนั้นก็มีการปรับสำหรับซีซั่นที่ สอง แล้วฉะนั้นก็เป็นข่าวดีสำหรับชาว support ทั้งหลายนะครับ ยินดีด้วยคุณได้ของขวัญพิเศษสำหรับซีซั่นสองสำหรับผมก็รอซีซั่นสองที่มาถึงแล้ววันที่ หก กันยานะครับอ่าทุกคนก็รอกันได้ครับ ก็ใครชอบรายการของเราครับ Two Noob Overwatch Center Point ครับ ก็กด sub ได้เลยนะฮะ เราก็จะออกคลิปทุกวันพุธก่อนเที่ยง แล้ววันอาทิตย์ก่อนเที่ยง กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับพวกเราครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ